บ่าวทีสวัสดีพี่ๆน้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางนะครับลาวพัฒนาในสมาชิกประจำวันที่ 23 นะครับกุมภาพันธ์ 67 ในสมาชิกซึ่งตรงกับวันศุกร์นะครับเนาะอ่ะก่อนอื่นมาที่ขอสวัสดีนะครับเนาะแม่ๆพี่ๆสมาชิก FC ครับประจำแล้วก็พี่ๆสมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทางลาวพัฒนาในสมาชิกก็สู้กันต่อตามกันต่อกับแนวทางลาวพัฒนาผมประจำวันศุกร์ที่ 23 เลยนะสมาชิกอีกไม่กี่วันก็จะสิ้นเดือนแล้วนะครับสำหรับเดือนกุมภาในสมาชิกนะครับเนาะนะครับก็ รุ่นเฮงรุ่นปังกันทุกครั้งสลับแนวทางผมทั้งแนวทางลาวพัฒนาและก็แนวทางฮานอยและก็แนวทางรัฐบาลไทยด้วยนะสมาชิกนะครับเนาะนะครับสลับรัฐบาลไทยนะครับเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวผมจะมาสรุปโค้งสุดท้ายให้สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยก็คอยติดตามนะครับมั่นใจเหมือนเดิมนะสมาชิกนะครับผมเนาะนะครับอ่ะนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆพี่ๆสมาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางเด็ดๆและก็ปังๆจากบ่าวทีเต็มที่ทุกครั้งนะเต็มที่ทุกแนวทางสำหรับแนวทางผม อันนี้เป็นสูตรเป็นแนวทางนะครับเนาะแนวทางไหนเดินดีเดินต่อนะแนวทางไหนเดินไม่ดีปรับแต่งแก้ไขนะครับไม่นิ่งนอนใจแต่อย่างใดทุกๆแนวทางในสมาชิกนะครับเนาะนะครับแล้วก็สายด่วนลาวพัฒนาผมก็จะไลฟ์นะครับเนาะ 19 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับสำหรับทางสายด่วนราคาที่ชอบก็อย่าลืมมาติดตามรับชมนะครับสำหรับพี่สมาชิกที่มาติดตามใหม่นะครับ แม่ๆหรือพี่สมาชิกที่มาติดตามใหม่นี่อย่าลืมปักคอมเมนต์ไว้ด้วยในสมาชิกนะเนาะอย่าลืมพิมพ์ทักทายหรืออะไรก็ได้นะครับเวลาผมไลฟ์สดไปเนี่ย นะครับ ระบบจะได้แจ้งเตือนถึงโทรศัพท์พี่ๆสมาชิกกันเลยทีเดียวนะจะได้ไม่พลาดแนวทางสายด่วนจากผมนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวมาสรุปผลกันว่าเป็นอย่างไรนะครับเนาะสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ มาดูคำเตือนกันนิดนึงนะสมาชิกแล้วค่อยไปสรุปผลกันเนาะนะครับทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะการนำเสนอสู่คำนวณตัวเลขประกอบการพิจารณากับแนวทางลาวพัฒนานะครับเนาะนะครับ ตัวเลขทั้งหมดคัดตัวเด่นมาจากแนวทางสูตรนะครับไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งในสมาชิกเป็นเพียงแนวทางประกอบนะครับเนาะนะครับ เด็กต่ำกว่า18 ปีผู้ปกครองควรพิจารณาดูแลอย่างใกล้ชิดในการรับชมนะไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดในสมาชิกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเนาะนะครับอันนี้คือ ID Line ET7789 นะสำหรับพี่ๆสมาชิกคนไหนที่จะเข้าไปรอรับสายด่วนในบ้านในสมาชิกนะครับ 19 นาฬิกาผมก็จะเริ่มส่งสายด่วนและนะครับห้ามพลาดห้ามตกขบวนเด็ดขาดเด้อสำหรับทางสายด่วนผมอ่ะมาดูสรุปผลงวดที่ผ่านมาเลยในสมาชิกสำหรับลาวพัฒนาผมเนาะ อ่ะมาดูกันเลยครับ นะครับอันนี้คือลาวพัฒนาผมประจำวันที่ 21 นะสมาชิกนะเนาะนะครับวันที่ 21 นะครับ เดือน 2 6 6 7 นะผมให้ 3 กับ 1 ในสมาชิกครับผมให้ 3 กับ 1 เนาะนะครับสรุปผลในสมาชิก สรุปผล 8338 นะครับ 90 นะครับ 833890 โอ้โหนะสมาชิก 8 กับ 9 มาอีกนะครับเนาะวันที่ 19 นี่ก็ 9938 นะครับโอ้โหชุดนี้มาอีกนะสมาชิกสำหรับ ลาวพัฒนานะนั่นแหละตัวเลขมันจะชอบมาซ้ำๆนะสำหรับลาวพัฒนาเนี่ยตัวเลขมันจะชอบมาซ้ำๆนะครับ มา 3890 เลยนะสมาชิกผมให้ 3 กับ 1 นะผมเด่น 3 กับ 1 3 มีไหม3 2 3 4 3 5 นะไปไม่ถึง 38นะสมาชิกในชุดเจาะนี้ นะครับขออภัยพี่สมาชิกไว้ด้วยกันแล้วกันในชุดเจาะนะไปไม่ถึงนะครับเนาะนะครับ แต่ว่า มาดูสายด่วนก่อนนะครับมาดูสายด่วนแล้วค่อย อันนั้นเนาะนะครับนี่คือสายด่วนผมนะสมาชิกนะครับเนาะนะครับมาดูสายด่วนก่อน สำหรับในตัวผมมาในตัวเด่นนะสำหรับในทางสูตรนะมาที่3นะสายด่วนเนี่ยนะครับ ผมให้ข้ามฝั่งนี้นะครับ วิธีจับเนี่ยนะผมจะบอกอยู่เสมอว่าจับข้ามฝั่งเนี่ย2ตัว3ตัวเนี่ยจะมาบ่อยสำหรับหาสายด่วนผมนะครับถ้าจับข้ามฝั่งก็จะมา38นะแต่อยู่คนละ ฝั่งกันสำหรับงวดที่ผ่านมาก็จะมาที่38ชุดนี้เนาะนะครับสำหรับในทางสายด่วนนะครับสำหรับในทางสายด่วนนะครับ หน้าไลท์นี่ในมาชิกหน้าไลท์เนี่ยนะหน้าไลท์เนี่ยผมฟาดที่3นะสำหรับงวดที่ผ่านมานี่นะครับหน้าไลท์นะอันนี้เวลาผมไลฟ์สายด่วนนะครับนะพยายามจะเรียบเรียงก่อนนะครับหน้าไลท์เนี่ยผมฟาดที่3นะสำหรับแนวทางนะครับเนาะนะครับถ้าใคร สำหรับสายวิ่งสายรูดนี่ก็จะโชคดีไปนะสำหรับหน้าไลท์นะสมาชิกผมก็จะ ไล่เด่นกำลังวันให้ด้วยนะครับสำหรับหน้าไลท์นะนี่คือหน้าไลท์นะครับ อันนี้คือกำลังวันนะกำลังวันนี่หน้าไลท์ผมจะให้กำลังวันไว้ด้วยนะสมาชิกนะหน้าไลท์ ผมฟาดที่3แล้วก็กำลังวันก็มี2มี4มี8นะครับเนาะนะครับผมพยายามอธิบายสำหรับ หน้าไลฟ์นะผมพยายามอธิบายกำลังวันด้วยว่า กำลังวันตัวไหนไหลไม่ไหลนะสมาชิกนะครับเนาะนะครับ ในหน้าไลฟ์เนี่ยผมอธิบายอย่างนี้นะสำหรับงวดที่ผ่านมาเนี่ยผมบอกว่า ผมให้เด่นเนี่ย นะครับเพราะว่ากำลังวันผมนี่จะไหลดีนะครับกำลังวันผมบอกกำลังวันผมจะไหลดีนะครับเนาะช่วงนี้นะ งวดที่ผ่านมา2กับ4ผมอธิบายอย่างนี้นะแต่2-3งวดก่อนเนี่ย8ลงนะครับเนาะ2-3งวดก่อนไล่ย้อนหลังเนี่ย8ลงนะครับสลับลาวพัฒนานะครับในรอบวันพุธนะอันนี้พูดถึงในรอบวันพุธนะไม่เกี่ยวกับวันอื่น นะผมอธิบายหน้าไลฟ์นะครับถ้าเกิดที่มาชิกว่าชื่นชอบกำลังวันผมอธิบายอย่างนี้เนาะนะก็ นำตัวเด่นที่ผมเน้นนี่แหละนะครับไปจับใส่กำลังวันก็ได้เหมือนกันนะครับผมจะพูดอย่างนี้นะครับเนาะหน้าไลฟ์นะหน้าไลฟ์สดนั่นแหละเวลาผมให้สายด่วนลาวพัฒนานั่นแหละนะครับเนาะนะครับถ้าบางทีมันไม่มีในชุดเจาะผมนี่ใช่ไหมนะครับถ้าผมว่ากำลังวันตัวไหนไหลไม่ไหลเนี่ยนะครับพี่สมาชิกก็จับเอา ตัวที่ผมเน้นเนี่ยตรงที่ผมฟาดเนี่ยไปใส่กำลังวันก็ได้เหมือนกันถ้ามันไม่มีจากนี้นะครับถ้ามันไม่มีจากนี้มันก็จะมี3 2 3 4 3 5 2 4มีแล้วนะครับ2กับ4มีแล้ว3นี่ผมฟาด3ใช่ไหมนะครับมันก็ยังเหลือ8ใช่ไหมนะครับก็ยังเหลือ8ถ้าเด่นกำลังวันเนี่ยนะครับนี่นะครับหรือจะ จับข้ามฝั่งนี้ครับนี่38ก็มีเหมือนกันในสมาชิกนะครับเนาะนะครับก็คืออธิบายอย่างนี้นะสำหรับหน้าไลฟ์เนาะนะครับก็มีพี่สมาชิกโชคดีนะสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับเพราะมันมาตัวเดิมนะครับเนาะนะครับที่ผมจับ จับ2 2 4 3 5เนี่ยก็คือนะครับคือมัน ถามว่ามันกลัวตัวเดิมมาไหมลาวพัฒนานี่มันจะชอบมาซ้ำๆนะแต่ว่าแนวทางของผมก็ไม่ได้จับเบิ้ลให้เบิ้ลก็ไม่ลงนะครับอ่ะนะครับสรุปก็คือทำเต็มที่และสลับมือที่ผ่านมาเนาะนะครับก็ฟาด3นะครับก็มาในตัวเด่นนะสลับในตัวเด่นผมนะครับ3ลงนะครับ แต่เข้ามา38นะครับเอ้านะครับก็อย่าลืมนะครับสลับในทางสายด่วนเนาะ19 นาฬิกาเป็นต้นไปเด้อสมาชิกสลับในทางสายด่วนเนี่ยก็จะ น่าจะเต็มเหมือนเดิมนะสมาชิกนะครับ890นะอันนี้38นะก็จะมาที่38ช่วงนี้เนาะสลับในทางสายด่วน นะครับอ่ะจับความฝั่งก็ทำเต็มที่แล้วทั้ง2แนวทางนะครับก็ดีใจกับพี่สมาชิกผู้โชคดีด้วยนะครับสำหรับ งวดที่ผ่านมาเนาะนะครับอ่ะงวดนี้ก็ตามกันต่อนะสมาชิกนะครับ ทุกๆแนวทางมีเข้ามีหลุดนั่นแหละนะสมาชิกนะครับ แต่ว่าหน้าไลฟ์ผมก็บอกว่าผมชอบใบสีขาวเนาะนะครับแต่ว่าเจาะไม่เข้านะสมาชิกอ้าวตามกันต่อสำหรับงวดวันที่23เด้อนะครับ ขอลงรายละเอียดตัวเลขกันไปเลยนะสมาชิกนะครับ ลาวพัฒนาเนาะ วันที่ 23/2/67 ตามกันต่อในสมาชิกนะครับ ชอบก็แคปไว้จดไว้เนาะถ้าไม่ชอบก็ให้ชมเป็นแนวทางนะสมาชิกนะครับเนาะ เก็บปากกาสีแดงก่อนยังไงขอให้มาเด้อนะครับ ขอให้มาขอให้ลงนะครับสำหรับ งวดนี้นะครับอ่ะมาดูตัวเด่นผมสลับสายวิ่งสายลู่นะ เด่นผมให้ตัวนี้นะครับสลับงวดนี้นะ4กับ3นั่นอันนี้4กับ3นะครับชอบไหมนะครับ ชอบแคปไว้จดไว้นะครับ <coughs> นะครับ ที่ผ่านมานี่ให้3กับ1นะวันให้4กับ3นะครับสลับสายวิ่งสายรูดนะครับวิธีปลอดภัยนะครับผมก็จะย้ำอยู่เสมอว่าวิธีปลอดภัยก็คือมาในตัวเด่นดูก่อนนะครับสลับสายวิ่งสายรูดนั่นแหละนะครับก็จะปลอดภัยนะครับ แล้วก็มาตามกันด้วย จับคู่เด่น2ตัวเนาะ <coughs> 2ตัว เด่นนะ2ตัวเด่นเด่น2ตัวมีนะครับ48 49นะแล้วก็40นะครับ เนี่ย35 36แล้วก็37นะครับฟังเสียงผมด้วยนะสมาชิกอ่ะผมให้ระวังเบิ้ลไว้นะสำหรับวันนี้44กับ33นะสำหรับในทางเบิ้ลนะครับชื่นชอบไหมดูให้ชัดเจนนะสมาชิกไม่ชัดเจนไงที่สมาชิกเข้าไป ชมในบ้านเด้อสำหรับใครที่เข้าบ้านไม่ได้ทัก ATG 789นะเลยจะเข้าตอนผมไลฟ์สดก็ได้เหมือนกันนะครับไลฟ์สะดวกและพัฒนานะมาดูตัวเน้นผมเลยนะสมาชิกนะครับเนาะ <coughs> นะครับ43 34นี่จับคู่ได้เลยนะสมาชิกแล้วก็48 49 40 35 36แล้วก็37นะครับมาดูตัวเน้นผมเด้อยังไงขอให้มาในตัวเน้นนะ งวดนี้ขอให้มาในตัวนี้เลยนะครับเนาะนะครับ ครับ49แล้วอันนี้ระวัง6นะพี่สมาชิกนะครับนี่เลย49กับ37นะสลับในตัวนี้ผมนะสมาชิกนะครับเนาะนะครับ สลับในทางเบิ้ลนะอันนี้คือแนวทางเบิ้ลถ้าชื่นชอบก็ แชร์ไปจุดไว้สลับในทางเบิ้ลนะวันนี้รอบวันศุกร์ด้วยแล้วก็พี่น้องผมมาด้วยนะครับเดี๋ยวก็ต้องมาดูกับหน้าไลฟ์สดอีกว่าจะเป็นอย่างไรนะครับอ่ะนะครับ แล้วก็ตามกันด้วย3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะขอโชคดีกันในชุดจับคู่เด่น2ตัวนะครับ ตามกันด้วย3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะครับ3ตัวเด่นนะ3ตัวเด่นเด่น3ตัวมีนะครับ940นะแล้วก็536นะแล้วก็637นะนี่เลยนะชุด3ตัวก็3ชุดอีกคือเก้านะครับยังนะในชุด3ตัวนี้นะครับพี่มาชิกนะครับเนาะนะครับ ขีดปากกาสีแดงก่อนนะครับ อันนี้คือเด่นกำลังวันนะอันนี้ผมจะไม่เขียนเด่นกำลังวันนะที่ผมขีดตารางไว้นี่ นะครับ หน้าไลฟ์สดนะ19 นาฬิกามาเจอกันแน่นอนนะครับในรอบวันศุกร์เนี่ย จับคู่2ตัวนี่จะมาบ่อยที่สุดนะสำหรับเด่นกำลังวันผมห้ามพลาดเด็ดขาด19 นาฬิกาด้วยอันนี้ผมไม่เขียนกำลังวันอันนี้ผมขอย้อนอีกรอบหนึ่งนะสลับแนวทาง ลาวพัฒนาประจำวันที่23นะสมาชิกนะครับเนาะ4กับ3 3กับ4นะครับกุมภาแล้วนะครับเนาะนะครับ จับคู่ได้เลย48 49 40 35 36แล้วก็37ผมเน้นให้49กับ37นะครับสำหรับวันนี้ระวัง6กับ9ด้วยเด้อสมาชิกระวัง6กับ9ด้วยเด้อนะครับเผื่อเขาตีลังกานะครับ สำหรับงวดนี้ก็ให้ระวังเบิ้ลไว้อีกนะสมาชิกให้ระวังเบิ้ลไว้อีกเนาะ44กับ3เลือกใครจากการเบิ้ลไว้นะสมาชิกนะครับก็ดูแล้วกันในรอบวันศุกร์นะยังไว้ใจไม่ได้นะสลับในทางเบิ้ลนะสมาชิกงวดที่ผ่านมามา99เนาะนะครับงวดก่อนนะครับยังไว้ใจไม่ได้ใครชอบเบิ้ลนะตัวเด่นนี่คือปลอดภัยสุดนะครับ สำหรับตัวเด่นสายวิ่งสายรูดนี่คือปลอดภัยสุดนะครับเนาะเดี๋ยวจะมา แล้วก็3ตัวเด่นเนาะ940แล้วก็536แล้วก็637ในสมาชิกนะครับเนาะนะครับนี่แหละคือตัวเด่นคือจะปลอดภัยสุดนะครับแล้วก็จะมาดูกำลังวันใส่ด้วยนะครับเวลาหน้าไลฟ์สดเนาะ19 นาฬิกาเนี่ยว่าตัวไหนเดินไม่เดินนะครับสำหรับเด่นกำลังวันวันศุกร์นะครับเดี๋ยวผมฟาดตัวไหนเนี่ยเดี๋ยวผมเน้นตัวไหนพี่สมาชิกจะได้ นะครับเพื่อไปจับใส่กำลังวันนะถ้ามันหลงเหลือในนี้นะครับถ้าไม่หลงเหลือในนี้นะครับเพื่อที่มาจะไปจับใส่กับกำลังวันผมนะครับอย่าง ผมเน้นตัวนี้ใช่ไหมเน้นที่3นี่พี่สมาชิกไป ถ้าจับใส่กำลังวันก็จะ3 2 3 4แล้วก็38นี่นะก็จะมาที่38มันหลงเหลือจากในชุดเจาะผมนี่นะถ้ามันหลงเหลือจากชุดเจาะเนาะถ้าเกิดพี่สมาชิกที่มีกำลังนะอธิบายไปนะครับเนาะนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะผมก็จะอธิบายให้มันครบถ้วนกระบวนความสลับแนวทางผมนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับวันนี้นะสมาชิกนะครับ อ่ะยังไงขอให้มา2ตัว3ตัวเด้อสำหรับวันนี้พี่สมาชิกจะได้ปุ๊บปั๊วปังๆกันอีกนะครับสำหรับ ลาวพัฒนาก็เต็มที่ทุกครั้งนะเต็มที่ทุกแนวทางนะพี่สมาชิกสำหรับแนวทางผมนะครับเนาะอันนี้เป็นสูตรเป็นแนวทางทั้งสิ้นถ้าเกิดชื่นชอบก็แค่ไว้จดไว้นะให้สมาชิกนะครับเนาะอ่ะแล้วก็อย่าลืมเนาะสายด่วนนะครับ19 นาฬิกาเป็นต้นไปจะน่าจะเต็มแน่นอนสำหรับ แนวทางสายด่วนนะเมื่อที่ผ่านมาก็มาในตำแหน่งนี้นะครับสำหรับแนวทางสายด่วนให้ชื่นชอบก็ มาติดตามรับชม 19 นาฬิกา แล้วใครจะเข้าบ้านก็รอเข้าตอนนั้นเหมือนกันได้เหมือนกันเนาะแต่เคยมา 3 ตัวนะสลับในทางสายด่วนผมจับข้ามฝั่งนี่2ตัว 3 ตัวนี้มาบ่อยสลับในทางสายด่วนนะห้ามพลาดเด็ดขาดเด้อนะครับสลับในทางรัฐบาลไทยนะครับเนาะนะครับเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวผมมาสรุปโค้งสุดท้ายให้เนาะสลับในทางรัฐบาลไทยยังถือว่าเดินดีนะครับสลับในทางรัฐบาลไทยผม2-3 งวดแล้วนะครับสลับในตัวเด่นยังไม่หลุดนะครับผมอ่ะนะครับ ก็จะประมาณนี้สลับในทางผมอ่ะสุดท้ายท้ายสุดบางทีขอบคุณทุกการติดตามจากที่มาชิกขอบคุณทุกๆกำลังใจแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆนะที่มาชิกนะครับเนาะว่าจะได้บุหมอบอกคนและผิดพลาดประการใดในการให้แนวทางเนาะ บางทีขอโทษขออภัยพี่น้องไว้ด้วยกันละกันนะครับเนาะอันนี้เป็นสูตรเป็นแนวทางทั้งสิ้นนะครับเต็มที่ทุกครั้ง เต็มที่ทุกๆแนวทางประกาศผลยังไงถือว่าทำเต็มที่และสำหรับแนวทางผมนะทุกๆแนวทางนะที่มาชิกนะครับ แล้ววันที่ 23 ก็อย่าลืมแนวทางธูปตะไคร่ด้วยนะกุมารไข่นะครับผมก็จะจุดให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับแนวทางธูปตะไคร่ นะครับถ้าใครที่ชอบก็ รอชมได้เลยนะที่มาชิกในคลิปได้แล้วก็ในบ้านเข้าไปชมในบ้านได้เลยสำหรับแนวทางธูปตะไคร่เนาะนะครับอ่ะนะครับ ช่วงนี้การเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮิมาชิกนะครับทุกคนเป็นห่วงเป็นใยจากบ่าวทีไว้เจอกับผมคลิปต่อไปขอบคุณทุกการติดตามโชคดีกันทุกคนสวัสดีนะครับ
Let it rain. Let me talk to him. Come on. Shawty got the apple bottom.